จับปลาขึ้น จับปลาจากกระชังครับ ขึ้นรถครับผม ดูครับผม ปลานี่ครับ ตัวละประมาณ โลครึ่งได้ครับผม เรา เลี้ยงในกระชังครับ ปลาน้ำเปล่าครับ จากบ้านแหลมทองครับผม ครับผมวันนี้เรามาดูการจับปลานิล ขึ้นรถนะครับ นี่ครับคือรถมารับ ดูครับ นี่รถเตรียมพร้อมมากครับผม เตรียมพร้อมในการรับปลาครับวันนี้โอ้โหดูบรรยากาศครับเย็นดี วันนี้ ครับผม
ตัวไปแล้วเราบอกยาปิดน้ำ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 เลย
นี่นะครับ จับขึ้นมาแล้วอืม อย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับ Nava Channel นะครับ <laughs> วันนี้เราพามาดูกันจับปลาครับผม